สวัสดีครับ mouse mouse ตอนที่ ห้าสิบสอง วันนี้นะครับ มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ gaming gear จากแบรนด์ต่างๆครับ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศครับ ไปเริ่มที่ข่าวแรกครับ ข่าวแรกครับเป็นข้อมูลจาก Mouse Innovation ครับ เกี่ยวกับแบรนด์ Lamzu นะครับ ทาง Mouse Innovation ครับเขาได้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับ Mouse Atlantis v2 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะพร้อมวางจำหน่ายนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงปลายเดือนนะครับ ข้อแตกต่างนะครับระหว่างตัว Original ครับกับตัว วี ทู เนี่ย ตัว วี ทู เนี่ยจะมี mouse feet ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ ซึ่ง feet เริ่มต้นนะครับจะเป็น feet ชิ้นเล็ก สี่ จุดนะครับ แล้วก็จะแถม feet ชิ้นใหญ่อีก สอง ชิ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ครับ แล้วก็ตรงบริเวณหัว Type C นะครับก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ ซึ่งโครงสร้างของลายด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ดูแล้วยังมีน้ำหนักที่เบาเหมือนเดิมครับ ซึ่งราคาก็น่าจะเท่าเดิมนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าใครสนใจครับลองสอบถามไปที่ Mouse Innovation ดูนะครับ ข่าวต่อไปครับยังอยู่ที่ร้าน Mouse Innovation เหมือนเดิมนะครับ กับ mouse จากแบรนด์ Vancer ครับ รุ่น Gemini Caster ครับกับ Gemini Pollux ครับที่เป็น mouse ทรงสมมาตรแล้วก็ mouse ทรง Ergo ครับทรงมือขวานะครับ รุ่น Pro ครับเขาเตรียมวางจำหน่ายแล้วนะครับในต่างประเทศนะฮะเพื่อนๆลองดูในภาพครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว dongle ขยายสัญญาณเนี่ยเขาจะมีจอแสดงผลนะครับ ซึ่งจะบอกเกี่ยวกับ ดี พี ไอ ครับ polling rate นะครับ แล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่ครับ ซึ่งถือว่าเท่มากนะครับ น่าจะเป็นแบรนด์แรกนะครับที่มีเทคโนโลยีนี้นะครับ แล้วก็สดๆร้อนๆนะครับ Vancer เนี่ยเขาได้พูดถึงเกี่ยวกับ God Mode ครับ เขาบอกว่าเขาจะใส่ God Mode ไปใน mouse สองตัวนี้นะครับ God Mode คืออะไรครับ God Mode เนี่ยจะเป็นการส่งสัญญาณที่จะไม่สนเกี่ยวกับปริมาณแบตเตอรี่นะครับ คือโหมดเนี่ยครับมันจะกินแบตเตอรี่มากนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็จะสั้นลงนะครับ แต่ก็จะแลกด้วยการส่งสัญญาณที่ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่จากประสบการณ์นะครับ ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆโหมดของ Mouse Vaxee เอ็กซ์ อี Wireless นะครับ ที่เขาจะมี Standard Mode นะครับ มี High Speed Mode นะครับ แล้วก็เป็น Motion Sync Mode นะครับ ซึ่งพูดง่ายๆครับ มันก็จะทำให้ mouse ของเราเนี่ยมีการส่งสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็จะกินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ ซึ่งทาง Vancer เนี่ยเขาบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเขาพัฒนามาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเขาพัฒนาก่อนแบรนด์ Vaxee อีกนะครับ ก็ต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะครับ แล้วก็รอติดตามทางเพจ Mouse Innovation ครับว่าเขาจะนำเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เป็น mouse ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นข่าวเล็กน้อยนะครับจากแบรนด์ Endgame Gear นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ได้สั่งจอง mouse xm ทู ดับเบิลยู ไปนะครับที่เป็น mouse xm ทู ตัวท็อปนะครับจาก Tertium นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจาก Tertium นะครับที่เขาได้ออกมาคืนเงินกับผู้ที่สั่งจองแล้วนะครับ ซึ่งเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องของการสั่ง mouse นะครับ แล้วก็ทาง Endgame Gear เนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องการผลิตสินค้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสินค้าเขาเนี่ย delay นานมากๆนะครับ ซึ่งทาง Endgame Gear เนี่ยเขาบอกว่าตัว mouse xm ทู ดับเบิลยู เนี่ยน่าจะเสร็จช่วงประมาณเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ ซึ่งก็อีกนานเหมือนกันนะนะครับ แล้วก็ทาง Tertium เนี่ยก็ได้ยกเลิกออเดอร์ไปนะครับ แล้วก็ทำการคืนเงินกับผู้ที่สั่งจองเกือบทุกคนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ครับแบรนด์ Endgame Gear เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนผู้นำเข้านะครับ ซึ่งก็คือ Mouse Innovation นะครับ ก็ผมได้สอบถามไปทาง Mouse Innovation แล้วนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าเกิด Mouse xm ทู ดับเบิลยู เนี่ยเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็ทาง Mouse Innovation เนี่ยจะนำเข้ามาขายในไทยแน่นอนนะครับ ซึ่งก็ อยากจะให้เพื่อนๆรอเก็บตังค์ไว้นะครับ mouse ตัวนี้ดีแน่นอนครับ ผม confirm เลย ไปที่การอัปเดตจากแบรนด์ Pulsar นิดนึงนะครับ ตอนนี้ครับทาง Pulsar เนี่ยเขากำลังพัฒนา mouse ตระกูล อี เอส อยู่นะครับ จากในภาพนะครับเป็น mouse X-Lite ครับที่ได้นำรูด้านข้างแล้วก็ด้านบนออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้ครับทุกอย่างราบรื่นดีนะครับ สามารถวางขายได้ประมาณไตรมาสที่สี่ของปีนี้ครับ ก็น่าจะประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งก็คือจอแสดงผลด้านล่างของตัว mouse นะครับ จากเดิมเนี่ยจอมันจะมีสีนะครับ แต่ตอนนี้เขาคำนึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะใช้แค่สีขาวดำเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปครับจะเป็นยังไงครับ แต่โดยรวมเป็น mouse ที่น่าสนใจครับ สามารถรีดเรื่องของ polling rate ครับได้ถึง สี่พัน นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสียบสายเนี่ยก็จะใช้ได้ถึง แปดพัน เลยฮะแล้วก็เป็นข่าวสุดท้ายครับ ซึ่งก็เป็น mouse จากแบรนด์จีนนะครับ Darmoshark ครับ กับรุ่น M ทรี นะครับ M สาม นะครับ ข่าวดีนะครับ mouse ตัวนี้ครับ มีขายในไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีประกันของไทยด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองเข้าไป search หานะครับ ชื่อร้าน Kmo Lab นะครับ ทั้งใน Facebook นะครับ ทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มี สาม สีครับ ขาวดำแล้วก็เทานะครับ ซึ่ง mouse Darmoshark m ทรี นะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้สอบถามมาทางผมนะครับ ว่าจะมีรีวิวหรือเปล่านะครับ ซึ่งเอ่อมันก็เป็น mouse ที่ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามีขายในไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ มีขายในไทยแล้ว แล้วก็ข่าวดีครับ ช่องเราเนี่ยได้รับเกียรติในการรีวิว mouse ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนๆรอติดตามแล้วกันนะครับว่าคลิปจะเสร็จเมื่อไหร่ เป็น mouse ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักครับประมาณ ห้าสิบแปด กรัมครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ประมาณ แปดสิบสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวล่าสุดของ PixArt ครับ สามสามเก้าห้า ครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับเขาเรียกว่าไขหัว Black Mamba ครับ ก็สวิตช์ตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ feeling ไม่รู้เป็นยังไงครับ แต่เขาบอกว่ามันจะเป็น feeling ที่มีความแปลกใหม่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ mouse จากแบรนด์จีนตัวนี้ครับ มีขายในไทยแล้วนะครับ แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับ จากจากทางร้านครับ ถ้าเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าเสียอะไรเขาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีเลยครับ ซึ่ง Darmoshark เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เขามี mouse M ทรี นะครับ แล้วก็เป็น mouse เอ็น ทรี ครับ ที่เป็น mouse ทรงมือขวานะครับ แต่ตอนเนี้ยทาง Kmo Lab นะครับนำเข้ามาแต่ตัว M ทรี เฉยๆนะครับ ก็ยังไงรอติดตามรีวิวกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับ mouse เมาส์ลาไปก่อนครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับ สวัสดีครับ